สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับมาเล่นบ้านนะครับเซียนมือใหม่ นะครับหลังจากที่ ไปหาผมนะครับที่บ้านแล้วผมก็นกให้ นะครับแล้วก็มาตามดูที่ว่าเป็นยังไงบ้างเลี้ยงยังไงบ้างแล้ว นะครับทั้งนกที่ ให้มาแล้วก็นกเห็นว่านกที่มาจากตลาดจตุจักรนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปพบกับมือใหม่เซียนใหม่นี่ครับเจ้าของอ่าเซียนเติ้ลครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเป็นไงสบายดีช่วงนี้
สบายดีครับ
ครับโอ้เห็นว่าเป็นไงเอานกออกไปฝึกเหรอ
ครับ
นกที่ให้มา
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงเติ้ลอาการมัน
เอาไปฝึกแล้วเอากลับมาไม่ขันเลยครับ
เงียบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ ตอนออกไปก่อนก่อนออกไปฝึกนั้นตอนที่เอามาใหม่ๆมันขันอยู่ปกติใช่ไหมเติ้ล
ขันอยู่ครับ
ขันครูไหม
ครูครับ
โอ้ขันครูปกติหลังจากที่เอาไปใส่ เงียบ
ครับ
อืม แล้วตอนอยู่บนต้นไม้ขันไหมเติ้ล
อยู่บนต้นไม้ขันอยู่ครับ
อ๋อขันปกติใช่ไหม
ครับ
พอกลับมาแล้วเงียบ
ใช่ครับ
แถมมีอาการว่าอะไรนะเติ้ลที่
เหงาเลยครับ ไม่กินอาหารด้วยครับ
เหงาไม่กินข้าวไม่กินอาหารเลย
ครับ
แล้วตัวนี้เป็นไงกินหรือยัง
กิน บ้างแล้วครับ
โอ้ย ไม่กินไปกี่วัน
วันสองวันเลยครับ
วันสองวันเลยเหรอ
ครับ
อือหือ นะครับโอ้
ยืนอยู่ที่เดิมเลย
เหงาเลยใช่ไหมเติ้ล
ใช่ครับ
โอ้นะครับเอา มาดูตัวกันนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ขันเลยใช่ไหมเติ้ล
ใช่ครับ
อืมครับพี่น้องครับ นี่แหละก็คือ มันอาจจะยังไม่ได้อายุนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือ เป็นนกของลุงยุทธนะครับลุงลุงยุทธ ที่ให้ผมมานะครับเป็นเป็นลูกเป็นลูกผสมป่าร้อย นะครับนกตัวนี้ นะครับนี่แหละผมถึงบอกว่าให้ได้อ่าบางที ให้ได้อายุก่อนนะครับบางทีนะครับผม แล้วก็ อ่า เวลาไปใส่มาแล้วเนี่ยนะครับจะต้องดูอาการอย่างเงี้ยนะครับนี่นะ พอดีมันไม่ขันเนาะเติ้ลเนาะ
ครับ
นี่นะครับก็คือต้องพักก่อน นะครับถ้าเป็นอาการแบบนี้ นะครับต้องพักก่อนเดี๋ยวรอให้มันคึก นะครับ อาหารก็กินปกติโอ้แต่ตอนหลังจากต่อมามันมันเหงาเลยใช่ไหมยืนอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม นะครับนี่แหละ อืมอาหารก็ เอาเห็น เห็นเอาใส่ข้าวเปลือกด้วยมันกินข้าวเปลือกไหมเติ้ล
กินอยู่ครับ
แรกๆกินไหมแรกๆเลย
แรกๆไม่กินครับ
อืมอันนี้ฝึกฝึกใช่ไหมฝึกให้มันกินใช่ไหมเติ้ล
ครับ
อืม กินแล้วนะโอเคครับผม แต่ก่อนคือมีแต่หัวอาหารนะครับหัวอาหารข้าวอย่างเงี้ย นะครับ ตอนนี้ก็เลยแบบ เซียนเติ้ลก็เลยมาเพิ่มนะครับเพิ่ม ข้าวเปลือกเข้าไปนะครับเม็ด millet นี่ไม่ขาดอยู่แล้วล่ะ นะครับอ่า แล้วก็หินอันนี้มาจาก กรงเดิมนะครับผม เนี่ย นะครับโอ้อันนี้ก็ต้องก็ต้องพักก่อนนะครับผม มันดิ้นไหมเติ้ลดิ้นไหมตอนเข้าพะเนียดใหม่ๆ
ดิ้นอยู่ครับ
อืม แต่ไม่แตกเนาะจมูกแตกไหม ไม่น่าแตกนะไม่ไม่แตกนะ แล้วเราไปพางพะเนียดพางอยู่บ้านหรือว่าพางอยู่ป่าเติ้ล
พางอยู่บ้านไปเลยครับ
โอ้พางอยู่บ้านไปเลยเสียดายเนาะวันนี้พะเนียดไม่ได้อยู่ให้ดูเพราะว่าเอาไว้ในห้องแล้วก็ ย่าล็อกไว้แล้ว
ครับ
ครับผมเพราะว่ากลัวคนมาหยิบไป
ครับ
<laughs> นี่นะครับผมมันมันอาจจะยังไม่ได้ครับผมนกนะ ต้องรอก่อนนะครับต้องรออีกเหมือนเดิมนะครับผม อ่าอันนี้คือ ตัวแรกนะครับต้องรอก่อนนะต้นเนาะครับอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบนะครับนกมัน
ครับ
อ่าบางทีมันอาจจะอายุอาจจะยังไม่ไม่ไม่นั่นเท่าไหร่แล้วก็นกใจมันยังไม่พร้อมบางทีนะ มันมันหลายๆอย่างประกอบกัน ต่อไปอะไรนี่เห็นขาวๆนี่เอาสำลีมาเลี้ยงหรือว่าอะไรนี่ เติ้ล
นกเผือกครับ
นกเผือกนี่เหลือที่มาจากไอ้ตลาดจตุจักรใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ขันดีไหมเติ้ล
ขันดีอยู่ครับ
อืม นี่แหละมาดูครับพี่น้องครับนกเผือก อ่า มันคูไหมเติ้ล
คูครับ
อ่า ลองฟังเสียงหน่อยสิ อืม ขาวจั๊วเลยเนาะเติ้ลเนาะ โอ้สงสัยไม่ไม่ไม่คูแล้วมั้งเติ้ลอาจจะตกใจ นะครับเอามาดูตัวหน่อยทีนี้ นะครับว่า ลักษณะของ นกที่เขา ผสมมานะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับผม ถูกหวยไหมเติ้ล <laughs> ฮะ โอ้ อันนี้กันนกกระจอกเนาะ นกกระจอกเขากินอาหารเยอะไหมเติ้ล
อะไรนะครับ
นกกระจอกเขากินอาหารเยอะไหม
<laughs> กินอยู่ครับ
ฮะ เออ ก็เลยต้องใส่ตาข่ายเนาะ
ครับเดี๋ยวนี้เข้าไม่ได้แล้วครับ
ครับโอ อ่า เห็นแล้วโอ้ขาวจัวเลยเนาะเติ้ลเนาะ ทั้งขาวทั้ง นั่น นะครับโอ้มีปลอกขาด้วย
ครับ
เออ เขามีใบมีอะไรให้ไหมหรือว่ายังไงเติ้ล
ไม่มีครับ
ไม่มีแต่ว่ามีแต่ปลอกขาอย่างเดียวเนาะ
ครับ
อืม ลายเม็ดคอก็เป็นสีขาวล้วนเลยเนาะเติ้ลเนาะ
ครับ
อืมนี่แหละ เจอเลยชอบเลยเติ้ลเยอะไหมตอนนั้นตอนที่ไปซื้อนะเยอะไหมนก
เห็นตัวเดียวครับสีขาว
โอ้เห็นตัวเดียวสีขาว
ครับ
โดนใจเลย
ครับ
ตัวอื่นก็เป็นสีปกติก็มีใช่ไหมแต่ว่าไม่ชอบ
ใช่ครับ ไม่ชอบครับ
ชอบตัวนี้
ครับ
ราคาเท่าไหร่ซื้อมานะ
หนึ่งพันบาทครับ
โอ้หนึ่งพันบาทนะครับ อืม อ่า ขาใหญ่นะครับขาใหญ่ตัวนี้ นะครับ นี่นะครับลักษณะนกเผือกมันจะเป็นแบบนี้แหละครับผม มันจะคือมันจะมีเผือก หลายแบบนะครับมาเผือกอยู่ประมาณ สี่ห้าสีด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีที่เป็นนกเผือก นะครับอ่าลักษณะ บางทีเขาเรียกว่าเผือกต้องตาแดงนะครับเผือกตาแดงนี่ ทุกอย่างนะจะไม่ว่าจะเป็นเล็บนะครับหรือว่าปากเนี่ยจะออกเป็นสีชมพู นะครับอันนี้เผือกอีกแบบหนึ่ง นะครับมันมีเผือกหลายแบบนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว จะทำให้พี่น้องดูอีกแล้วกันนะครับว่าเผือกมีอะไรบ้างนะครับ ผมกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่นะครับตอนนี้ นะครับ แต่นี่มันเป็นลูกผสม โอ้โห ฮะ นี่คือโดนใจเนาะเติ้ลเนาะพอเจอเนาะเห็นแบบ
ครับ
ชอบเลยนะครับนี่แหละก็คือ เซียนมือใหม่นะครับก็จะได้เรียนรู้ไปนะครับว่านี่แหละนกที่เอามาประมาณนี้นะครับเวลาออกต่อมันเป็นยังไง พอเอามาแล้วมันเป็นยังไงครับนี่คือประสบการณ์ นะครับที่เซียนเติ้ลนั้น จะได้รับนะครับจะได้รับ ต่อไปก็จะพัฒนาต่อไปนะเติ้ลเนาะ
ครับ
ฝึกว่ามันพอมันหลังจากมันไม่ขันแล้วเนี่ย กี่วันมันถึงจะขันอย่างเงี้ยนะครับก็ต้อง ศึกษาต่อไปสังเกตดูต่อไป
ครับ
นะครับผม สรุปว่าตอนนี้ก็ ยังไม่มีนกต่อ
ยังไม่มีครับ <laughs>
อืมยังไม่มีนกต่อนะครับ โอ้ เอาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเดี๋ยวค่อยหาใหม่
ครับ
นะครับผมเอาละครับก็ถือว่ามาเยี่ยมนะครับเซียนใหม่นะครับก็ ต้องค่อยๆฝึกไปนะครับเดี๋ยวก็จะเก่งเองนะครับก็ เช่นเคยครับผมฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระ นะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับเซียนมือใหม่เซียนเติ้ลไปก่อนครับเติ้ลสวัสดีครับเติ้ล
สวัสดีครับ